เออโอ้กระต่ายแสนสองอ้าวกระต่ายตายแล้วเหรอเห็นไหมนี่เราจะตีโกยไม่ได้ปัญหาก็คือเราต้องกดถ่ายรูปแต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมไปเรียน skill นะครับโชว์เออเฮ้ออย่าถ่ายผมอ้าวเดี๋ยวนะอ๋อมันออกมาแล้วครับขออภัย <laughs> เมื่อกี้มันบั๊กนะมันบั๊กตัวไม่ขึ้นไม่เป็นไรครับเนี่ยแค่นี้จบแล้วเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็วรบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับไม่ได้เปิดในมือถือเรานะสมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกดปิดได้เลยครับปิดกดปิดมือถือได้เลยมันจะทำงานของมันเองนะครับซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมดสิบจอสามารถโหลดเกมต่างๆในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok M Classic นะครับวันนี้คนถามมาเยอะอีกแล้วนะโอ้โหหมีไปนั่งไล่ถามไปไปนั่งไล่อ่านนี่เยอะมากเลยแต่ว่าขออภัยนิดนึงหมีตอบไม่ทันนะคือหมีทำทุกเกมอ่ะมันประมาณสิบห้าเกมได้วันหนึ่งอะนะทีนี้ก็จะแบบเกมนึงก็จะมีคนมาเม้มนึง ยี่สิบสามสิบ เม้มต่อหนึ่งเกมอ่ะก็รวมๆก็สามร้อยเม้มบวกหมีไม่สามารถตอบทุกคนได้แต่ว่าคือหมีพยายามแล้วนะคือหมีพยายามแล้วบางทีก็ต้องกราบขออภัยสักนิดนึงถ้าเกิดตอบใครไม่ทันนะนะอ่าอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดเรื่องหมวกบาโฟหาจากไหนที่คนถามเยอะนะครับอันนี้หนึ่งเลยแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่หมวกบาโฟแท้มันเป็นแค่หมวกบาโฟแจกแต่มันเท่ดีเนาะเออใช้ได้เลยทำรูปทรงแบบกระทัดรัดดีนะแบบไม่ดูแบบอลังการมากประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นส่วนสัตว์ขี่หมดอายุหาจากไหนโอ้โหอันนี้คำถามยอดฮิตเลยนะครับวันนี้ถามนะครับไอสัตว์ขี่เนี่ยประมาณยี่สิบคอมเมนต์ได้แล้วก็เป็นในส่วนปัญหา Ghost ตี Ghost ไม่ได้ครับพี่หมีครับผมจบดันไม่ได้ครับผมไม่รู้ทำไงโอเคเดี๋ยวหมีพยาเดี๋ยวหมีบอกวิธีให้นะครับเอ่อ Ghost ก็เนี่ยนะครับนี่คือถ้าไปตี mini boss อะพวกกระต่ายพวกสโมกี้มันจะเจอ Ghost ครับนั่นแหละปัญหาคือตีไม่ได้แต่มันมีเทคนิคนะครับต่อไปเป็นส่วนเอ่อระบบตลาดกลางเกมนี้จะอยู่ได้นานไหมเป็นเหมือนจีนเทาไหมเหมือนโยกังหรือเปล่าหรือเกมจีนที่แบบเปิดเป็นร้อยเซฟหรือเปล่าแล้วจะรอดหรือเปล่าครับพี่หมีอันนี้ก็ถามเยอะอีกแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับใครถามอะไรหมีจดไว้หมดแล้วเดี๋ยวหมีก็จะขออนุญาตมาบอกนะครับตามประสบการณ์ของหมีนะตามประสบการณ์ของหมีนะครับเอาเรื่องอะไรก่อนดีอะเอาหมวกบาโฟก่อนหมวกบาโฟได้จาก quest หลักครับแต่หมีจำไม่ได้ว่าเจ็ดสิบสามหรือเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกนี่แหละถ้าพูดผิดขออภัยนะแต่ว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละทำ quest เหลืองไปเรื่อยๆครับประมาณ quest level ตามที่หมีบอกเดี๋ยวมันก็จะได้หมวกบาโฟแต่อันนี้ไม่ใช่หมวกบาโฟแท้นะของแท้มันต้องไมเจตตี้ครับไมเจตตี้ของบาโฟอันนี้มันเหมือนแบบทำมาน่ารักน่ารักแจกอะไรอย่างเงี้ยนะไมเจติกไมเจติกพูดผิดก็ไม่ได้เดี๋ยวกูโดนดราม่าอีกชิบหายไม่ได้เลยนะ อาร์ โอ เอ็ม เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นโหดนะครับไม่ได้เลยนะนิดนึงไม่ได้เลยโอ้โหพูดผิดนิดนึงก็ไม่ได้นะกูเดี๋ยวบาโฟเมตคุงบาโฟเมตนี่น่าจะอยู่หกเจ็ดดาวแล้วมั้งแปลว่าเป็นปีศาจชั้นสูงนะครับ มันไม่น่าจะมีคนขายป่ะหมีก็ไม่ได้ดูเลย อ้าวเฮ้ยไม่เจอบาโฟว่ะ อ่ะเขาอยู่ชั้นสี่เองเหรอขอโทษครับนี่มาเจตี้โกฟครับโอ้โหยังหล่อเดี๋ยวเปลี่ยนหมีไปเดี๋ยวหมีใส่ให้ดูนะ อันนี้ โอ้โหมันเข้ากับพ่อค้าอย่างเป็นโอ้แต่หัวมันโตจังเลยเนาะแต่ก็เท่ดีประมาณนี้นะครับ อ่านี่จบไปในส่วนบวกวาโฟวันนี้คนถามมาเยอะหมีก็พยายามรวบรวมนะครับเท่าที่หมีทำได้นะครับต่อไปสัตว์ขี่หมดอายุทำไงก็อันนี้หมีแนะนำว่าให้รอคาสามใจเย็นๆนะเพื่อนๆคาสามก็นี่ตอนเรา job ตรงนี้เจ็ดสิบนะครับหมีก็อีกแค่สามสิบ job ก็ได้แล้วก็น่าจะอีกสัก สามสี่ วันนะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อสัตว์ขี่ตอนนี้ก็มาที่กลางฟอนตรงนี้เลยครับนี่ ตรงจุดแลกการ์ดบอสนะครับแล้วก็มากดตรงนี้อ่ะ เอ่อแป๊บนึงนะครับกดผิดคำสั่ง นี่คำสั่งที่สามครับหกสิบสี่ล้านนี่ Rainbow Stone Pulling จะบวก move speed ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โหถ้าเกิดเป็นซุปโนนะโคตรอย่างชอบเลยเพราะว่าบวก speed อะจำได้ว่า move speed มันเพิ่ม damage ซุปโนใช่ไหม แต่ภาคนี้ไม่มีซุปโนนะแต่อนาคตเดี๋ยวก็คงมีนะครับก็ถ้าอยากอยากจะขี่ตอนนี้เลยเพราะว่ามันช้าจริงก็จัด Rainbow Stone คือพ่อค้ามีหมีวิ่งแบบหนืดมากเลยเนี่ยต้องมานั่งกดไอ้เนี่ยครับ อ่ารถวิ่งเร็วนะไม่งั้นโอ้โหเดินแทบไม่ได้เลยตอนนี้แต่ว่าเพื่อนๆไม่ต้องกังวลครับมีวิธีหนึ่งก็คือรอเปลี่ยนคลาสสามอย่างที่หมีบอก อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปนะครับแล้วก็มาซื้อไซส์ละเอาโทนอีกสักนิดหน่อยเอาโทนอีกสักหน่อยแล้วกันสัก สามสี่ วันนะครับ สามสี่ วันแต่ก็ทรมานนะวิ่ง quest โอ้โหตึงมากเลยนะเหนื่อย อ่าให้เรามาตรงนี้แล้วครับซ้ายล่างนะครับ นี่ แต่ว่าเพื่อนๆต้องเปลี่ยนคลาสก่อนถึงจะซื้อได้นะครับก็ตามนี้เลย นกของพาลาดินแม่งโคตรหล่อหมีจำได้ เมื่อก่อนหมีก็เล่นพาลาดินนะนะ นี่มีอาปาก้ามีอะไรแบบนี้ก็จะราคาอยู่ที่ล้านหกทุกคนสามารถเข้าถึงได้ก็แนะนำว่าเปลี่ยนคลาสสามแล้วค่อยซื้อครับแต่ว่าถ้าเป็นสุลต่านก็ซื้อ Pulling Stone ตรงนั้นไปเลยก็ได้ครับส่วนพ่อค้าถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆสามารถคลาสสามได้แล้วก็มาซื้อหุ่นตรงนี้แล้วเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดไปเลยแล้วกันนะ เออคนชวนไปไหนครับเนี่ยขออภัยนะครับตอนนี้อัดคลิปอยู่นี่เพื่อนๆมาตรงนี้เลยเห็นไหมหุ่นมันเท่โอ้โหมันหล่อเหลือเกินเพื่อนๆโอ้โห อยากเข้าไปสิงสถิตในโอ้โหมาเล่นในภาพ iPhone แม่งโคตรเท่เลยอะ ปกติมีอัดในโปรแกรมคอมแม่งคลิปแรกๆอ่ะเออภาพแม่งไม่ไม่ได้เรื่องเลยนี่ครับกดตรงนี้เห็นไหมครับนี่โหหุ่นแม่งอย่างหล่ออย่างตึงเลยสามสิบสองล้านอย่าลืมเก็บตังค์มาด้วยนะครับตัวนี้อย่างหล่อ เลสเนี่ยตัวเลสอย่างเท่เลยนะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วน เออคำคำถามอีกสองคำถามก็คือปัญปัญหาเรื่อง Ghost ใช่ไหมตี Ghost ไม่ได้ทำยังไงนะครับเออแล้วก็เป็นในส่วนระบบตลาดกลางเกมจะอยู่นานไหมที่หมีพูดประสบประสบการณ์ที่หมีเคยเล่นมาตั้งแต่ห้าปีนู่นเลยนะ คือต้องบอกบอกว่าบางคนเขาอยากรู้ว่ามันเกมมันจะอยู่นานหรือเปล่าอันนี้บอกจริงได้เลยนะเออระบบ อาร์ เอ็ม ตลาดกลางน่าจะเป็นระบบเกมที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่หมีเล่นมาความรู้สึกหมีนะแต่คนอื่นหมีไม่รู้นะคือ มันเป็นเปิดเซฟเดียวครับ แต่ว่าอย่างที่หมีบอกคือมันแยกย่อย อ่ะเพื่อนๆกดขวาบนเห็นไหมเพื่อนๆสามารถไป อี เอ็น ได้ คืออันนี้หมีไม่แน่ใจตอนนี้มีกี่เซฟ แต่ว่า ที เอช อ่ะน่าจะตอนนี้น่าจะมี ห้าสิบ อี เอ็น น่าจะประมาณ ยี่สิบสามสิบ แต่นี่หมีไม่เคยเช็คนะ ก็สรุปก็คือไอ้พวกแนวพวกนี้มันก็คือนับหนึ่งเซฟครับ เพียงแต่ว่ามันใช้ระบบทุกระบบทุกอันเลยก็คือทุกแนวใช้เป็นระบบตลาดกลางอันเดียวกัน ก็คือเพื่อนๆสามารถกดขายได้เลย
帮你的忙。
เพื่อนๆจะขายอะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะเห็นหมด เพราะฉะนั้นแล้วระบบตลาดกลางแบบ อาร์ เอ็ม อย่างนี้เป็นระบบที่ดีมากที่สามารถทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้ หมายถึงว่าการตลาดมันจะไหลเวียนไง ผู้เล่นมาใหม่เขาก็สามารถทำเป็นตลาดแนวเดียวกันได้ถูกไหม ก็คือตลาดเดียวกัน อันนี้บอกได้เลยว่าตอนนั้นเล่นมา ห้า ปีระบบตลาดกลาง อาร์ เอ็ม ไม่มีทางล่มเลยนะ โอ้โห ถ้าอยากรู้ว่าล่มเป็นยังไงไปดูโยกังเลยครับ โยกังนี่ล่มตั้งแต่อาทิตย์แรกแล้ว ขายของ ขาย ขายหยวนไม่ได้ คนตามหมีโยกังน่าจะรู้อยู่แล้ว นั่นแหละคือระบบที่ผิดพลาด ก็คือโยกังเขาจะเปิดเป็นแนวเยอะครับ เป็นร้อยแนว สองร้อยแนว แล้วก็คือระบบตลาดคือตลบระบบตลาดใครตลาดมัน แล้วไม่สามารถเอาผู้เล่นมาใหม่เข้าแนวได้ด้วยนะ ก็คือจบเลย ผู้เล่นใหม่ไม่มี ทีนี้มันก็ขายแต่คนเดิมๆ แต่ อาร์ เอ็ม ไม่ใช่อย่างนั้นครับ อาร์ เอ็ม ขายทุกอย่าง หมีบอกได้เลยนะ ตลบ เอ่อ ระบบตลาด อาร์ เอ็ม อ่ะ สามปีอัพ ก็ยังไม่ล่มเลย ยังไงก็เล่นได้ อ่ะ อันนี้ตอบให้เพื่อนๆสบายใจนะครับ สำหรับคนที่กล่าวว่า เฮ้ย ผมจะลง อาร์ เอ็ม ยาวๆดีไหมครับพี่หมี อาร์ เอ็ม ซี แจ่มจริงใช่ไหมพี่หมี อ๋อ ก็ถ้าถามหมีนะ ในบรรดาที่หมีเล่นแล็กมาทุกไกด์ น่าจะเจอหมีแทบทุกไกด์ทุกเกมของแล็กใช่ไหมครับ หมีก็บอกได้เลยว่า อาร์ เอ็ม ซี ดีสุดในระบบนะ อันนี้พูดถึงในระบบนะ อันนี้หมีไม่ได้อวยหรืออะไรนะ หมีก็พูดตามจริง คือช่องหมีเป็นช่องจริงใจอยู่แล้วอะ หมีพูดตรงไปตรงมาอยู่แล้วอะถ้าอย่างบางแล็กไม่ดีหมีก็ด่าถูกไหม อย่าง Ragnarok Origin หมีก็ด่าเยอะ Rebirth ก็ด่าเยอะก็มันไม่ดี เราก็ต้องบอกว่าไม่ดีใช่ไหม ถ้าดีก็ต้องบอกว่าดี ไม่รู้อันนี้หมีนะ หมีไม่ชอบใส่หน้ากาก เอาตรงๆเลยอ่า ต่อไปเป็นในส่วนปัญหา ghosting นะครับ โอ้โห ปัญหานี้ใหญ่หลวงมากเลย อันดับแรกก็คือให้เพื่อนๆไปเรียน skill ถ่ายรูปครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เรียน skill ถ่ายรูปตรง เอ่อ เลเวลนักผจญภัยอ่ะ มันจะไม่สามารถถ่ายรูป ghost ได้นะครับ คือมันกดถ่ายได้แต่ ghost มันจะแบบ เอ่อ มันจะโผล่ตัวมายาวมากเลยนะ แต่เราตีไม่ได้ครับ เพื่อนๆต้องไปเรียน skill เอา เอาตรงๆก็คือถ่ายภาพติดผีนั่นแหละ เออ ประมาณนี้นะครับอันนี้หมีจะบอกว่าถามว่าหมีเล่นนานไหม หมีทำ หมีทำงานมากกว่า หมีทำทุกไกด์เสร็จแล้วหมีก็ไป หมีไม่ได้อยู่นานมากนะ แต่ก็คือกว่าจะทำทุกไกด์ก็น่าจะนานอยู่แหละ เออ หมีทำงานมากกว่านะครับ ทำงานก็เสร็จหมีก็ คือ คือหมีก็ทำเกมอื่นด้วยอะ คือหมีก็ต้องแบบ active ตลอดเวลามันเหนื่อยนะครับ ถ้าเกมหมดคอนเทนต์หมีก็ต้องเพ่นแค่นั้นเอง เออ หมีเรียนไปแล้วไม่ใช่หรอ เรียนแล้วมันหายไปแล้วอะ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปกดได้ ไม่ใช่อันนี้ มันเป็น มัน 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 มันเขียน ghost เลยอะ แป๊บนึงนะครับ
学会亲手。
น่าจะอยู่ในนี้แหละ เพื่อนๆอย่าลืมไปทำ skill ดาบนะครับ โอ้โห ของดีงามมากเลย กดทีเดียว buff เจ็ด buff เลยพ่อค้านี่แบบ พ่อค้านี่คือร้องซีดเลยนะ สบายเลยชีวิต รู้งี้ทำมาตั้งนานแล้วดีกว่า ไม่ใช่ มันเป็นรูปกล้องเนี่ยแหละ ถ่ายมันเขียนติดผีเลยอะ เออ นี่ครับ นี่ Ghost Camera กล้องนี่รูปนี้เลย นี่ นี่ เขาเขียนเลยเห็นไหม ถ่ายภาพวิญญาณเลยครับ เขาบอกว่าถ้าเราเจอวิญญาณเราสามารถถ่ายได้ ก็ไอ้พวกมุดดินพวกอะไรที่เป็นผีอะสามารถใช้ได้ครับ ก็เพื่อนๆก็มาเรียนที่นี่ได้เลยนี่ นี่นัก quest นักผจญภัยแต่หมีจำแรงไม่ได้แล้วว่าขออภัยนะครับ พอมาเรียนเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ลงดันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหมีดูให้นะว่าหมีลงได้ป่ะ ถ้าลงได้เดี๋ยวเข้าไปตีหัวให้ เพื่อนๆจะได้แบบ โอ้ ถ้าลงไม่ได้ต้องขออภัยนะครับ หมีตีหน้าหมดแล้วมั้ง หมดแล้วแม่ ดูแล้ว สามสิบ ลงไม่ได้ แล้วเรื่องนั้นมีเหลือเท่าไหร่วะ เอ้ย เหลือตั้ง เหลือตั้งสามร้อยทำไมลงไม่ได้ อ๋อ รอบ รอบมันหมดหรือเปล่า แป๊บนึงนะครับ หรือแลกสักอย่างเนี่ยแหละ เออ มันเหลือหนึ่งนี่ใช่เหรอวะ Start go โอ้โน เดี๋ยวหมีไปตีกระต่ายก็ได้ เฮ้ย ทำไมหมีกดไม่ได้วะ มันก็บอก มันก็เขียนอยู่เนี่ยเห็นไหมหนึ่งส่วนสิบอะ แหลกหรือยังไงหมีไม่รู้เหมือนกันวะ เออ ลงไม่ได้ แต่หมีสามารถกดเลสผ่านได้นะ แต่ทำไมกดลงไม่ได้เราก็ไม่รู้อะ หนึ่งส่วนห้า เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนแนวดูเผื่อจะดีขึ้น น่าจะแหลกหรืออะไรสักอย่าง ขอเปลี่ยนหน่อยครับ พี่ก็สามารถเปลี่ยนแนวได้นะครับ ใครจะล่าบอสอะไรแบบนี้ก็ใช้ระบบนี้ได้เลยครับ ระบบนี้ทำมาตอบโจทย์ผู้เล่นหลายคนนะครับ มีว่าตลาดแบบนี้คือดีที่สุดแล้ว มันทำให้เกมอยู่นานมากครับ ถ้าถามหมีนะ อันนี้หมีก็พูดตรงไปตรงมา อ๋อ หมีรู้แล้ว หมีไม่ได้สร้างปาร์ตี้แน่เลย ขออภัยครับ น่าจะตรงนี้แหละ อ้าวโถ่เอ้ย ลืมได้ยังไง อ่ะ เรียบร้อยครับ ขออภัยครับ ต้องสร้างปาร์ตี้นะเพื่อนๆ โอ้ บอกจริงทำหลายเกมมันมึนจริงนะ เพื่อนๆลองเล่นสักสิบเกมดูก็ได้ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเข้าใจหมีเลย โอ้ มึนจริงนะ ทำรายวันทุกเกมอย่างเงี้ย สิบเกม โอ้โห เล่น บอกเลยตึงครับ อ่า เราก็เข้ามาเสร็จครับ จริงๆอันนี้หมีว่าจะเก็บไปลงตัวอื่นแต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อเพื่อนๆนะ เผื่อเพื่อนๆที่แบบ เฮ้ย โกดมันอะไรยังไงวะพี่หมีทำไมมันตีไม่ได้ฮือ โอ้คนถามใต้คอมเมนต์นี่ สามสิบกว่าคอมเมนต์เลยมั้งไอ้โกดเนี่ย หมีก็เลยต้องขออนุญาตช่วยเหลือกันสักนิดนึงแล้วนะครับ ไม่ได้แล้วนะ อ่า เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงครับ หมีไม่ได้กินยาไม่ต้องกินยาก็ได้ไม่กินยาก็ผ่านแหละ นี่ดอกละแสนครับโอ้โหเอ้ยพ่อค้านี่ไม่ได้กินยาไม่ได้อะไรนะนี่ buff เพียวๆนะถ้าตอนนี้หมีกินยาก็น่าจะแสนห้ากินยากินอะไรแบบนี้แต่ไม่ต้องก็ได้ครับ มินิปกติมัน damage มันเข้าเข้าแบบไม่เนื้ออยู่แล้ว กระต่ายคุงเดี๋ยวเราตีตัวอื่นก่อนเลยครับเข้ามาเอา Ghost มาแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตีกระต่ายให้เสร็จก่อนอ่าตายหมดแล้วตีกระต่ายต่อ เออโอ้กระต่ายแสนสองอ้าวกระต่ายตายแล้วเหรอเห็นไหมนี่เราจะตี Ghost ไม่ได้ปัญหาก็คือเราต้องกดถ่ายรูปแต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมไปเรียน skill นะครับโชว์เออเฮ้ออย่าถ่ายผมอ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อมันออกมาแล้วครับขออภัย <laughs> เมื่อกี้มันบั๊กนะมันบั๊กตัวไม่ขึ้นไม่เป็นไรครับเนี่ยแค่นี้จบแล้ว เห็นไหมถ้าเราเรียน Ghost Camera เราก็สามารถถ่ายได้เราก็จัดการผีน้อยเลยครับ คิวทาโร่ แม่กดไฟซะหน่อยได้ไหมมันถึกเหลือเกิน ขอสักนิดนึงแล้วกันนะครับไม่ได้แล้วกูขอขอพ่นไฟหน่อย เออนี่ขึ้นมาอีกหมื่นนึงครับเอา Ghost หายตัว เห็นไหมเราถ่ายมันรอบเดียวครับถ่ายมันรอบเดียวมันก็จะขึ้นมาให้เราตีได้แค่นั้นเองครับ แต่จริงๆหมีไม่แน่ใจว่าใส่ฮอลงได้หรือเปล่านะเครื่องประดับน่าจะได้นะพวกขุดอะแต่วิธีนี้มันจะง่ายกว่า เมื่อก่อนที่ขายการ์ดฮอลงกันห้าแสนเลยมั้งหมีซื้อมาป่าวะจำได้เห็นแวบๆอยู่อ๋อไม่มีนะ ตายซะเถอะโกดเออฮะอย่าทำผมเรียบร้อยครับแค่นั้นแหละ อ่าโอเคครับเผื่อหมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะเพราะวันนี้คนถามมาหมีก็ยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนสำหรับคนที่ติดนะครับผ้าโกดอันนึงแล้วอย่าลืมเก็บผ้าโกดสามชิ้นด้วยนะครับต้องเอาไปใช้ในในการผ่าน quest นักผจญภัย rank D ด้วยนะครับประมาณนี้ เออรูปนี้สวยขออนุญาตถ่ายรูปไปลงสักนิดหนึ่ง อ้าวกล่องหาย เกือบจะสวยแล้ว